สารวัตรคลองผู้พิทักษ์แห่งสายน้ำอย่างคุณถนอมสามโทนนั้นเขามีวิถีชีวิตและความทรงจำที่ผูกพันกับคูคลองมาตั้งแต่ครั้งในอดีต
ชีวิตในช่วงเด็กผมเนี่ยผูกพันกับแม่น้ำลำคลองมาโดยตลอดโตมากับลำคลองจะเล่นก็เล่นกันที่แม่น้ำซักผ้า หาปลาปลูกผักสวนครัวตามริมแม่น้ำน้ำก็จะใสสะอาดชีวิตตอนเด็กสวยงามมากภาพยังสดใสอยู่เลย
แต่เมื่อสายน้ำที่ใสสะอาดในอดีตนั้นเปลี่ยนไปก็ย่อมส่งผลต่อชีวิตของคนในพื้นที่รอบคูคลอง
สิ่งที่สำคัญที่สุดที่เป็นปัจจัยทำให้แม่น้ำลำคลอง เสื่อมโทรมไปนั่นก็คือคนมันขาดจิตสำนึกเอาสะดวกตัวเองว่า ทิ้งจะทิ้งตรงไหนอยู่กับแม่น้ำก็จะทิ้งไปไหนจะให้ฉันไปทิ้งที่ไหนแล้วฉันก็ทิ้งลงแม่น้ำเปลี่ยนซะเถอะครับความคิดแบบนี้แม่น้ำลำคลองสุขภาพดีมนุษย์คนที่อยู่กับลำคลองก็จะสุขภาพดีแต่ถ้าแม่น้ำเน่าเสียสุขภาพคนก็จะเน่าเสียตามไปด้วยการจะฟื้นฟูจริงๆแล้วเนี่ยคงจะเป็นการยากแต่ว่ามันก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้
การปลูกฝังให้คนในชุมชนนั้นเข้ามามีส่วนร่วมกันรักษาสิ่งแวดล้อมเป็นเรื่องสำคัญที่สุดที่ทีมงานให้ความสำคัญเป็นอย่างมากซึ่งการดำเนินงานนั้นต้องสร้างความเข้าใจกับคนในพื้นที่ด้วยคนในพื้นที่เช่นกันอย่างผู้นำชุมชนและสารวัตรคลอง
เป็นสารวัตรคลองนี่ก็นอกจากจะ ต้องช่วยดูแลเรื่องทำความสะอาดแล้วก็รณรงค์ให้ชาวบ้านไม่ทิ้งขยะ ไม่รุกล้ำคลองสาธารณะเรามีหน้าที่แค่ว่า ช่วยกันรักษานะอย่าลุกล้ำนะเท่านี้ก็ภูมิใจแล้วครับ ตั้งแต่เริ่มมีโครงการนี้มาเริ่มเห็นเป็นรูปเป็นร่างดีขึ้นมีเด็กเล่นน้ำมีปลามาอยู่ปลาอยู่ได้นี่ก็แสดงว่าน้ำสะอาดขึ้น ภาพในอดีตภาพสวยๆงามๆภาพแห่งความสุขภาพแห่งความสะอาดความสดใสของ แม่น้ำลำธารเมื่อก่อนกลับคืนมาอยากจะให้น้ำเนี่ยสะอาดขึ้นไปเรื่อยๆไม่ใช่แค่นี้พอสะอาดทุกที่แล้วอีกหน่อยทั้งประเทศนี้ก็จะสะอาดจิตใจคนก็จะสะอาดตามไปด้วย
การปลูกจิตสำนึกแม้ว่าจะดูเป็นเรื่องยากแต่ว่าไม่ใช่จะทำไม่ได้นะคะวันนี้คนในชุมชนต่างปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตหันมาร่วมกันรักษาคูคลองกันมากขึ้นและอีกในไม่ช้าภาพความทรงจำดีๆในอดีตนั้นอาจจะกลับคืนมาอีกครั้งก็เป็นไปได้